สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม มาอยู่กับผมเหมือนเดิมอีกแล้ว IMPERIALX กลับมากับเกมเดิมครับผม Inazuma Go Strikers 2013 นะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างผมก็จะมาหาเวลาว่างมาอัดให้นะผมเราไปต่อกันที่ด่าน1ดาวดีกว่า ตามจริงคลิปนี้มันต้องเป็นด่าน2ดาวแล้วล่ะ แต่ว่าผมไม่ค่อยว่างนะผมก็เลยย้อนมาดูเนี่ยอย่างที่เห็น คือผมชนะทีมนี้ไปแล้ว แต่ว่าผมไม่ใช่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปนะผมอัดครับ แต่ว่า คลิปมันลงมาแล้วผมก็กดดูวันนี้ ว่าแบบมันห่างกี่วันแล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ว่างผมก็ไม่อยากให้มันห่างมากเนาะเป็นงานอดิเรกอะไรอย่างนี้เผื่อแบบเปิดโอกาสทำนู่นทำนี่สร้างรายได้อะไรอย่างนี้ มันก็บอกว่าเนื้อหาผมไม่เหมาะสมแล้ว YouTube มันก็ลบคลิปของผม ผมลงใหม่ แล้วมันก็ลบอีกลงใหม่แล้วมันก็ลบอีกผมก็เลยตัดสินใจมาอัดใหม่ผมก็เลยงงแค่ว่าแบบเนี่ย เกมเตะบอลหรือท่าของไอ้พวกทีมโอเกอร์มันแรงแบบรุนแรงไปหรือว่าอะไรยังไงก็ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมแค่งงเฉยๆว่าทำไมมันถึงบอกว่าเนื้อหาไม่เหมาะสมทั้งที่เป็นแค่เกมไม่เฉย มาเดี๋ยวเราไปเล่นซ้ำอีกรอบผมก็สาแบบตัดคลิปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ไม่ได้เฉยเลย อันนี้เป็นโรงเรียนโอเกอร์ทีมโอเกอร์ใน The Movie นะ เรียบร้อยเลยถ้ามีเสียงเก้าอี้เข้าเสียงพัดลมอะไรก็ขออภัยในเสียงเก้าอี้ผมนั่นแหละแล้วก็เสียงพัดลมอากาศร้อนมากตอนนี้
チームの設定をしよう。
มาอัดตอนวันนะผมเล่นไปเรียบร้อยแล้วมัน ไม่ได้นะ มาเดี๋ยวผมเลยกลายเป็นมาอัดใหม่ซะแทนงงเหมือนกันนะเกมบอลอะไรเนื้อหาไม่เหมาะสมผมไม่รู้ว่าถ้าพวกอีกฝั่งเขารุนแรงเกินไปหรือเปล่านะ
試合開始だ。
มา แบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะผมก็ไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้ ลิ้นพันหมดละมา
さあ緊張のキックオフです。
ปะทะทีมโอเกอร์
どんな熱い戦いを見せてくれるのか。
ลุย
実況は角間圭太でお送りします。
เสียงจอยเสียงอะไรก็เข้าเป็นปกตินะผม <laughs>
両者とも一歩も譲らない。
นี่ ทีมเวิร์กมาเต็ม
陳腐な戦略だ。両者とも一歩も譲らない。
อีกนิดเดียวจะเวล2แล้ว
行くぞ行くぞ。
แย่งมาแย่งคืนสิ แย่งคืนได้จะส่งให้คนเดิมผมลืมชื่อหมดแล้ว ผมเซ็งมากผมก็ว่าไม่ได้ปล่อยให้ระยะการลงคลิปมันนานขนาดนั้น แต่เดี๋ยวหลังจากเดือนนี้ผมก็ น่าจะไม่ค่อยว่างขนาดนี้เพราะผมจะไปทำสวน นั่นเองนะ
行くぞ。
ไปทำสวนไม่ได้ไปที่บ้านสวนนะผมไม่ได้กลับมา บ้านหลักที่มีคอมอยู่ในตอนนี้นะ ผมก็พยายามจะหาอะไรอัดเรื่อยๆคอนเซ็ปต์ช่องผมว่างก็ทำนะ เป็นงานอดิเรกแต่ถ้าทำเป็นอาชีพได้ก็ดี เนี่ยผมไม่รู้เป็นในพวกท่ามันก็เป็นท่าเกมมันก็ไม่น่ามีอะไร รุนแรงนะ คือมันแบบ ลงใหม่แล้วเขาแบนลงใหม่แล้วเขาแบนแบบแบนแบบลบไปเลย แล้ว พอผมแบบอัปโหลดปุ๊บเขาแบนตรงที่ผมอัปโหลดเลยกำลังแบบใส่ข้อมูล description กดโหลดคลิป นั่นแหละครับ เขาแบนผมตรงนั้นเลยเขาลบสั่งลบทิ้งเลย คือมันไม่สามารถกดโหลดต่อได้ก็คือแบนนั่นแหละมัน error ให้เลย ผมก็เลยงงเหมือนกันนั่น 52ไปก่อนแล้วกัน รับได้ละ ตัวพวกนี้ถ้ารับโหดมาก
ジャッジする。これは止められない。
โดดแย่งได้นะแต่เขาก็จะยิงไม่ได้เบียด โอ้โหแก้ไม่หายปัญหา FPS ตกโอ้โห เรียบร้อยเลย
凄まじい威力だ。
ต้องอันนี้ก็แล้ว
決まった。決まったぜ。さあキックオフで試合再開です。
โอ้ย โกแล้วนี่ ไม่ได้การแล้วใช่ไหมฮะ ผู้ชม ผมไม่ได้มีการไปเอาไปฝึกนอกรอบอะไรเลยนะ ไงซ้อมมาแล้วนี่ วิ่งยาวยิงได้ยันหน้าโกประตูนะแต่เขาก็น่าจะรับได้แหละ
強烈な必殺シュート。
ไม่ได้รุนแรงมากคงต้องให้เทนมะซูงิหรือแบบชินโดยิงแล้วล่ะ โอ้โหโดนกระแทกอยู่เสียบขึ้น เทนมะไม่ใช่เป็นท่าเลี้ยงเป็นท่าพุ่งใช่ไหม โอเคพุ่งนี่ พุ่งไปอีกใกล้ๆสุดเดี๋ยวไอ้ตัวเล็กนั่นวิ่งมาแย่ง แล้วก็กดสแปมปุ่มยิงนะครับผม สแปมได้3ครั้งแต่ว่า ทันแค่2ครั้ง โดน
決まった。
みんなで取った1点だ。
1 2แขนต่อเนื่องเลยแล้วกันเรา
桜花学園のキックオフで試合再開です。
เอ๊ะเราลืมอะไรไปสักอย่างหรือเปล่า
行くぞ。
行くぞ。白熱しています。
ต้องกดอย่างนี้ กดทุกปุ่มเลยลืมปุ่มนะ
僕たちも頑張ろう。
เอาอีกสักประตูสิ โอ้ เฮียตกเลย
走者マエストロ。
มาสแปม นี่3ครั้งแล้วอัดพลังเต็มนะฮะ
マジ威力だ。
ท่านจะรับได้อย่างไร
ゴール。同点ゴールだ。最後まで気を抜くな。
เรียบร้อย สวยงามเหลือซูงี้อีกคนนึง
試合再開です。行くぞ。
ชินโดนหน่อย โอ้ ชาร์จทีเดียว
強烈な必殺シュート。
รับก็ไม่อยู่แล้วทีนี้
キーパー止めた。
มา เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงก็ยังเกรดยิงยังไม่ได้เอาเกรดยิงนี่ไม่พร้อมยิงแล้ว
両者とも一歩も譲らない。
โอ้ย นี่แย่งกลับมาก่อน กำแพงเมืองจีน
まさに鉄壁のディフェンス。さあ前半終了目前。
ไปก่อนแล้วกันอู้ยังตามมาแย่งอีกมีท่าแย่งคืนด้วยอันนี้ผมลืมหมดละ โอ้ชนะด้วย อ๋อกระทืบบอล
波乗りピエロ。
ไงวิ่งบนบอลไปเลย
ここは鮮やかに突破した。
วิโอ้โหโอ้โห ขัดจังหวะ โหแรงโน้มถ่วง
まさに鉄壁のディフェンス。行くぞ。
ผมมีหมอดพวกไอ้นี่นะโอเดออนผมไปหาโหลดจากของคนไทยมาแล้วว่าผมยังไม่ได้ลองลงเลย
行くぞ。
แค่ผมลงแบบจะลงสอนตั้งค่าใช้ปุ่มเขาบอกว่า YouTube ก็บอกผมเป็นการแบบโฆษณาโปรแกรมอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เขาก็แบนผมเหมือนกัน ผมก็เคยทำไปแล้ว
ここからはロスタイムです。
今だ。
เขาก็ไม่ให้ผมลง
サイドワインダー
ไซวินเดอร์ V2
強烈な必殺シュート。
พลังลดไหม มองไม่ทัน
行くぞ、止めろ。
คือยิงไม่พร้อมยิง สกิก็ได้ ทันไหมเนี่ยเวลาหมดก่อนมั้ย ชาร์จรอเลย
最後は俺が蹴る。
前半終了の
ไม่ได้ยิง มาต่อครับผมเล่นด้วยความแบบด่วนแล้วก็ เครียดแค้นมาผมยังไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่าเนี่ยพูดซะดิบดีเนี่ย มาต่อครึ่งหลังครับผม
まだまだ勝負の行方は分かりません。
เอ้าโหมดโหดอีกฝั่งมันยังมันเก็บไว้ได้เหรอ ผมคิดว่าเก็บไม่ได้ผมก็เลยใช้ไปเลยนะตามนี้ แทงสวนไปเลยวิ่ง ยิงเยอะเอ็นหน่อย โอ้ตัวแย่งผมกำลังปล่อยท่ายิงแล้วมัน ยังนี้ได้อีก ยังแย่งได้อีก ชินโด ยิงอย่างนี้เลย ปั๊มบังไม่ใช่ปั๊มบังปั๊มบอลปั๊มพลัง3โอเคแรงสุดๆแล้วบอกเลย โดน 3-0 ครับผม อย่างว่องไว ดีใจแบบท่าเดิมๆนะฮะ เหนื่อยแล้ว โอ้โหใช้ท่าแย่งกับเราด้วยใช้ท่าหลบท่าเลี้ยงท่าเลี้ยง หิมะเสียบเข้าไป นี่ ไม่ให้ยิงแล้วล่ะ แย่งกลับมาก็อดยิงนะ โอ้ ทำกันอย่างนี้ตรงนั้นยิงได้เนี่ยนี่ ทำไมไม่ให้ ขึ้นไปให้หมด ส่งเล็บ ผมไปกดโดน แตะตัว B ในจอยมันก็เลยยิง นี่ เอามั่งละ นี่เจอบอลเพชรฆาตเข้าไป โอ้เร็วจี๊ดเร็วจัดเร็วจัด ยิง
サイドワインダー V2。
แม่
行くぜよ。止めるぜよ。
เอ วิว่ากำแพงเมืองอิน
ここは止めた。
เฮ้ย เพิ่งยิงไปนี่
自分の力を信じろ。
สุดอย่างงี้พร้อมสุดแต่โอ้ ได้
良さそうです。
ปล่อย เฮ้ยโอ้ยลืมไปว่าถ้ามันพุ่งชนโกเรานี่คือโกเราเสร็จเลยนะ ต่อไป ลบ อย่าขวางอย่าขวางน้อง อ๋อส่วนนี้ยังไม่มีท่าร่างอวตารนะเนี่ย อะไรคือท่าร่างอวตารท่าอวตารพอ นี่อุ้ย
行くよ。
โอ้ ความไว ทันไหมโอ้ยยังไม่ทันเหรอวะ
凄まじい威力だ。
ไม่น่าลองนะเรา
同点ゴールだ。
จริงๆนะ ไม่น่าลองเลยผม
キックオフで試合再開です。
ไม่น่าลองปล่อยนะเมื่อกี้
今が攻め時だ。両者とも一歩も譲らない。
ทีพีพอยิงร่างอวตารไหมไม่พอ น่าจะไม่พอผมจำทีพีไม่ได้นะ ชาร์จนานเกิน
強烈な必殺シュート。キーパーナイスセーブだ。
เฮ้ยมันยิงได้อย่าให้มันยิง
任せろ任せろ。行くぞ
เอาโอ้โหเข้าแน่เลยอย่างนี้ ติดเล่นเยอะไงเรา
なんというシュートだ。
เฮ้เล่นเยอะ
当然の結果だ。さあ、キックオフで試合再開です。
เสียงกดจอยแห่งความแค้นนะครับ ของเราเอง
よし、
ยิงกลางสนามเลย
フライングフィッシュ。凄まじい威力だ。
ไม่มีใครซ้ำเลย
エレキトラップ。
ผมเห็นเทนมะพร้อมยิงแล้วแผนการเราจะให้เทนมะ ยิงนะฮะ
後半終了目前。このまま終わってしまうでしょう
เทนมะเป็นไหนวะ โอ้โห จะได้ยิงอยู่แล้ว ใครจะยิงได้มั้งวะเนี่ยวินโดว์ก็ยิงไม่ได้ ยิงแรงๆเนี่ย
ペガサスブレイク。
ここは鮮やかに突破
ไม่มีใครพร้อมยิงแล้ว โอ้โหพอจะหมดเวลานี่คือแย่งกันรัวๆเลยนะฝั่งนู้น
まさに鉄壁のディフェンス。止めろ。
เราเสียโอกาสทำประตูไปนะเพียงหนึ่งเดียวเมื่อกี้ของเทนมะเรา ตั้งนานพวกนั้นไม่ค่อยแย่งกันอยู่ดีก็แย่ง มีสายฟ้าขึ้นโดยพร้อมรับเขาน่าจะรับได้นะ โอ้โหแพ้แล้วมั้งเนี่ยเรา อัดคลิปใหม่ทีเดียวแพ้เลยคลิปเก่าที่ผมถล่มยับเลยนะ 4-2 มั้งคลิปเก่า
まさに鉄壁のディフェンス。
中華やば。
ここからはロスタイムです。
中華やばくね。
ตัวยิงแรงๆไม่มีแล้วอะ
今だ。サイドワインダー V2。
なんというシュートだ。
เฮ้ยรับมือเปล่าเฉย
決まった。
อ้าวเสร็จดีงี้ อ๋อ TP หมดผมไม่ได้สังเกต สวยดิเรายิงบ่อยไง
大賀学園のキックオフで試合再開です。
行くぞ。
เสียบเลยเสียบ
行くぞ。
อดเล่นไม่ให้เล่น
ここで後半終了のホイッスル。
เอ้ยจะส่งไปที่เทกิให้หน่อย
両チーム同点のまま
<laughs> มันจะต้องต่อเวลาปะ ไม่ไหวแล้ว ถึงจะมีร่างอวตารก็เถอะ มา
さあ、延長戦開始です。
ช่วงต่อเวลา คลิปเก่าที่อัดไว้ก็ถล่มเขาซะยับ คลิปนี้มาถึงเป็นอย่างนี้ ชิดขอบชิดขอบเล่นขอบ ยิง
最後は俺が蹴る。
ดักด้วยว่ะมาดิ ไม่ให้ยิงก็มา
ここは鮮やかに突破した。
โอ้ยยังไม่พร้อมยิงเพิ่งลงมา เออโอ้โหเอาว่ะเดี๋ยวนี้เขาแย่งกันทุกคนเลยว่ะ
よし、はい。
波乗りピエロ。よっとほっほっとほっ。
これは止められない。
เราอะมีเอาแต่ทรงทำแต่ท่าเลี้ยงทรงกันนะ
行くぞ行くぞ、止めろ。
で、両者とも一歩も譲らない。
นี่แหละตัวที่พร้อมยิง
僕たちも頑張ろう。
นิชิซึโนะเอ้าไปส่งให้เขาได้ยังไงอ่ะเฮ้ย
これはオフサイドです。
ลำหน้านะ
試合再開です。
ส่งโกไม่ได้เหรอ เตะออกแม่งเลย
両者とも一歩も譲らない。
เลี้ยงเองนะไม่แบ่งเพื่อนนะไม่แบ่งใครทั้งนั้น บอกเลยว่าไม่แบ่ง Devil Birds Bird หรือ Bus
強烈な必殺シュート。
มา โอ้โห
キーパー止めた。
แข็งแกร่งดีจริง
スパイラルドロー。
ๆแย่ไปแล้วไม่เอาประตูเราตามจริงเราเมื่อกี้เราแค่สไลด์ก็ได้นะ เราเอาเทนมาร์กไปยิงล่างอวตารก็ได้แต่ผมก็นั่นแหละนะ นี่ อยากใช้ไงเอาลงมาแล้ว
ブリタニアクロス。
ขอให้ได้ใช้
ここは鮮やかに突破した。
มา
今だ。
ชนะด้วย แจ๋ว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 
アクロバットキープ。
อ้าวงง
ここは鮮やかに突破した。
คาเบยาม่าพร้อมยิงแล้ว โล่งด้วย โอ้ยมันพุ่งแค่ทีเดียวมันต้องพุ่ง2-3ทีไม่ใช่เหรอ1 2 3ท่านี้แรงมาก ในการ์ตูนนะ พลิกเกมไปเลยแล้วมันก็จะพลิกเกมครั้งนี้ดู
強烈な必殺シュート。
<laughs>
キーパー止めた。
ไม่พลิกอะไรเลยพลิกเผ็ดอย่างเดียวตอนนี้
今だ。
ใช้ให้หมด
メロディーウェーブ。
これは止められない。
แกล้งยืนนิ่งสักแป๊บหนึ่ง โอ้โหแย่งทุกจุดว่ะเอาวะ ท่าเดิมนะท่าดีท่าเดิมกับ
まさに鉄壁のディフェンス。
แรงโน้มถ่วงของเขา
ここからはロスタイムです。
天馬、僕たちも頑張ろう。
ยิง เดี๋ยว โซเบโอกะน่าจะซ้ำได้ไม่ใช่โซเบโอกะนิชิกินั้นมันอาจารย์ของนิชิกิโอ้มันไม่ได้มุมที่ยิงหรอกโอ้กันได้ด้วย เอาวะเขาเอาสุดว่ะตอนนี้
まさに鉄壁のディフェンス。行くよ。
เฮ้ยแย่งสิทำไมไม่แย่งอะ จอยผมจะพังแล้วมั้งเนี่ย กดแย่งสู้ไม่ได้เฉยกดรัวๆเลยเมื่อกี้
これは止められない。
ถ้าทุกคนได้ยินเสียงกันนะ
ここで延長前半終了のホイッスル。
เอาหมดก็ว่าเสียบไม่ได้ที่
さあ延長後半戦始まりました。まだまだ勝負の行方は分かりません。
สับฝั่งคุ้มเลยเว้ย
行くぞ。
คลิปเดียวเอาคุ้มเลย
任せろ。
โอ้โหยิงครึ่งสนามเลยเหรอ ถล่มประตูกันไปเลย
凄まじい威力だ。
กองหลังเราไม่มีใครยืนซ้อนเราคงต้องหาคนยืนซ้อนแล้วล่ะ โอ้โหครึ่งหนามยังรับไม่ได้อีกเหรอ ถ้ามันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
止められるとでも思っていたのか。
ผมเคยเล่นเซฟอื่นนะเอามาใส่ทีมผมยิงเป็นครึ่งสนามไม่เห็นจะแรงเลย
試合再開です。さあ追いつけるか。
みんな頑張って。
ยิงไป ดาบบรรพบุรุษ
強烈な必殺シュート。
อันนี้ไม่พร้อมรับแต่ว่าเขาก็ยังใช้ท่าเวล3ได้อยู่ ฮะ
決まった。同点ゴールだ。
อ๋อแรงมันไม่มีเหลือเหรอ มันยิงมุมตะแคงมันเกี่ยวไหมผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ
学園のキックオフで試合再開です。さあどう攻めるのか。
มันทำให้รับยากขึ้น
止めろ。行くぞ。中華やばくね。
行くぞ。みんなすごいや。
แย่งกลับ อย่าไปยอม โอ้แพ้เว้ย
グランドクエイク。
เฮ้ยต่อยพื้นเออ
行くぞ。行くぞ。
<laughs> แย่งก่อนบอลถึงพื้นโอ้ยแย่งแพ้อีกแล้วอย่างน้อยมันก็ยิงไม่ได้แล้ววะ โอ้โห ความรุนแรงนี้
ここは鮮やかに突破した。
ฮะเสียบทำไมเราปิววะ อะไรอ่ะ เอ้ย เกินไป
ここは止めた。
เราเสียบแล้วเราจะปิวเองได้ยังไงวะ ทีพีไม่พอยิงร่างอวตารใช่ไหมเนี่ย แต่เมื่อกี้มันไม่มีแรงรับในเหงื่อมันตก มักวินความเร็วลมของแท้ ความเร็วของแท้อะไรทุกอย่างไม่รู้ นี่มือเปล่าโดนไปครับผม ไหลแล้ว6-0 เอ้ย 6-0 6-5 ผมต้องซ้ำอีก
大賀学園のキックオフで試合再開です。
แข่งแค่15นาทีแต่มันเหมือน15 วิ
行くぞ。行くぞ。
ชาร์จยิงไม่ มันเป็นโหมดโหดแล้วมันก็เลยวิ่งเร็วกว่าแล้วเราเสียบไม่ได้ด้วยไง
止めろ。行くぞ。行くぞ。
มีท่ายิงมาดูทรง
調子が良さそうです。
หมดเวลา
楽しいですね。
ให้เขาเปิดเกตแย่งไปนี่เรารอแย่งจังหวะนี้ บวกไหม มาดิ เราแย่งได้ก็ดีเราแย่งไม่ได้ปุ๊บก็ไม่เป็นไรนะเขาใช้ท่ายิงต่อไม่ได้พลังงานเขาไม่พอนะ TP อ่ะ
これは止められない。
เปลี่ยนตัวยิงเสียบแม่งจุดโทษด้วยแหละเข้าประตูไปเลย ของจริงไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะผม ชีวิตจริงไม่ได้เล่นฟุตบอลนะ
ボールがタッチを割りました。
<laughs> ผมคุมจอยไม่ทันผมเบี่ยงออกซ้ายแล้วผมเบี่ยงออกขวาแต่ว่าตัวมันไหลไปแล้ว
行くぞ。行くぞ。
ここで試合終了のホイッスル。
โอเค
見事な勝利
จบไปแล้วหวังว่าคลิปนี้น่าจะลงได้นะ
熱戦でした。
ผมลงคลิปอื่นก็ฝากกดติดตามแล้วกันลงคลิปเกมอื่นนี้แบบลงไปเรื่อยนะ อยากให้ช่องมีความหลากหลาย แล้วก็ลงไปงานอดิเรกแต่ว่าก็ยังอยากได้ ยอดซับอยู่ใครมาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝาก กดให้ผมด้วย นะ ชินสึเกะได้ท่าใหม่ใช่ไหม ไอ้คำว่าเก็ตนี่คือเหมือนได้รับท่าใหม่นะที่แบบได้รับอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ นะครับผมก็ฝากแล้วผมก็อยากมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วก็ เกมนู่นนี่ลงมาได้แล้วอาจจะไม่ได้ตามกระแสนะเพราะผมไม่ได้มีงบประมาณนู่นนี่ลงตามกระแสผมก็ ทำยอดวิวสู้คนอื่นเขาไม่ไหว โอเคอัดรอบ2ก็ชนะถึงแม้จะต่อเวลา2รอบก็เถอะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับด่าน2ดาวนะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาดูนี่ก่อน ชินสุเกะใช่ไหม ท่ายิง ท่าแย่งหรือเปล่า ได้ท่าเลี้ยงมามั้งนะอันเนี้ย โกมีอยู่แล้ว นิชิกิ โอ้ท่าแย่งมันเวล3เหรอเอ้ยได้ร่างอวตารมานะครับผม ชินโดเมื่อกี้ก็น่าจะร่างอวตารนะ เอาชินโดมีร่างอวตารอยู่แล้ว ฮะ ได้ท่าแย่งแบบติดอาวุธมาแต่ท่าแย่งแบบธรรมดาร่างอวตารยังไม่มาแล้วติดอาวุธมาแล้ว ไวกว่าคนอื่นเขาเลยฮะ คือเรื่องนี้อ๋อ ได้ร่างท่าร่างอวตารอ๋อน่าจะได้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วครับที่ ผมมาเล่นนอกรอบเล่นจบแล้วมันได้ไปแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้เอามาใส่ ผมก็ว่าอยู่ซูรุงิมันไม่มีร่างอวตารได้ยังไงตัวหลักตัวอื่นมีหมดละ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดติดตามให้ผมด้วยไม่ว่าผมจะลงเกมอะไรนะว่างๆก็ลงเหมือนเดิมครับผมพยายามหาเวลาว่างมาลง คลิปนี้ก็เคยลงมาแล้วก็โดนลบเดี๋ยวลงใหม่ไว้เจอกันใหม่ part หน้าไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ